ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งช่างโคตรเพิ่นสิถอดอันนี้เด้อนี่มันถอดบูท แกน
เอา
เพลา
เอานะ
เพลาข้างหน้าเพิ่นว่า นะครับมันคอนหรือมันโยกไปโยกมาได้ต้องเปลี่ยนใหม่ครับมันสึก มันโยกแล้วมันก็เฮ็ดให้ เฟืองที่ลูกปืนนี่หลุดได้นะครับ ตอกออกเลยครับหลุดออกมาแล้วส่วนหนึ่ง
เอาแหวนคือ
เป็นตัวแหวนยางแหวนยางห้องบ่ตัวนี้
มันคือกันบ่
อันหนึ่ง มีอยู่สองอันนั่นแหละ ออกแล้วครับ เริ่มออกมาแล้วครับ ตอกเรื่อยๆครับหาจังหวะตอกให้ได้ครับ ระวังมันสิล้มทับหัวนำนี่ล่ะ
ต้องคำ
ต้องค้ำไว้ใส่เหล็กค้ำ ฐานหนาค้ำไว้ครับ อ้าว เริ่มออกมาแล้วครับเริ่มออกมาให้เห็นแล้วครับ ตีแห้งจักหน่อยครับมันตีค่อยๆนี่สิบ่อยากออก ต้องใส่ค้อนปอน กับเหล็ก แข็ง นะครับ เหล็กตอก ได้ขาค้ำครับขาค้ำผาน จับเหลี่ยมให้ได้ครับตอก ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว อย่าให้เบิ่งครับว่ามันสึกหลายปานใดยังมันโยกแห้ง ถึงขนาดที่ให้ แกนเพลา หลุดได้นะครับ เนื่องจากบ่ได้อัดจาระบีครับบ่ค่อยได้อัดจาระบีเลยเฮ็ดให้สึกเร็ว เกิดความร้อน เป็นแกนมีบูทบูทเหล็กครับ แกนก็สึกครับ บูทก็สึก เฮ็ดให้ค้อน เริ่มสิออกแล้วครับ เห็นหน้าสร้างบ่ครับนั่นแหละหน้าสร้างแล้วครับ
หาลำดับ
<laughs> หน้าสร้าง <laughs> ตอกบ่ยานบ่ต้องยานแตกครับต้องเอาให้หลุดออกมาเลยครับ เนี่ยมันนกกระมาครับนกกระมาไข่แล้วครับ <laughs> อ่าออกไปเลยบอกว่านกอีจูครับนกอีจูมาไข่ เบาะหรอบ่ขาบเหงื่อมาให้ดู
นั่น
อ่าหลุดไก่สิออกครับเอาให้ออกเลยครับ สร้างโคดครับสร้างโคด ไปเรียนอิเล็กทรอนิกส์ว่าสิบ่มือบ่ดำครับ <laughs> ทดสอบสร้าง
จบอิเล็กทรอนิกส์
ตอนนี้จบแล้วเขาให้ไปเป็นครูบ่ไปครับสิเป็นช่าง
จบบัตรอิเล็กทรอนิกส์มันสม
เรียนอิเล็กทรอนิกส์มาจบว่าอิเล็กทรอนิกส์มาแล้วครับ เรียนอิเล็กทรอนิกส์เพิ่นว่ามือบ่ดำเพิ่นเลยเรียนอิเล็กทรอนิกส์ครับ ต้องเฮ็ดได้ครับเป็นช่างต้องเฮ็ดได้ครับนะ
ใช่น้อยก็ดู
ไอ้อ้อยไก่ออกแล้วครับเริ่มแล้วอีกจักบาทสองบาทก็สิออกอ่าออกมาแล้วครับว่ามึงครับมันเป็นจังไดมันคือตีออกยากเด้ เป็นบูทเหล็กครับ บูทเหล็กธรรมดานี่แหละครับตัวนี้ก็ บ่ค่อยสึกปานใดดอกตัวนี้นะครับ อ่าแต่คู่ข้างหน้านั้นสึกแฮงครับอืม
นี่ครับ แกนเพลาหน้ามัน
นี่แกนเพลาหน้าสร้างเพิ่นเอามาให้เบิ่งครับนี่มันจะอยู่จั่งซี้นะครับนี่ มันจะมันก็สึกออกมามันก็สิค้อนได้นะครับตัวนี้ก็
นี่ครับ
ครับอืม
ถ้าเกิดการคลอนนะครับ ปัญหาของมันที่ตามมานะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ
มันสิหลุด
เพลากลางนะครับ
นะครับ
เพลากลาง
เพลาเพลากลาง
เมื่อเมื่อมันโยกแรงปุ๊บลูกปืนมันก็สิทำให้ ลูกปืนหลุดออกจากเบ้า ทำให้เกิดการเสียหายครับ
แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวมาประกอบจั่งสิค่อยเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
ครับ